<laughs> พ่อเบลหลับในห้องน้ำแล้ว สวัสดีแม่นิดนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลย สุดหล่อ <laughs> พี่บอส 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 พี่บิงมายัง ไอ้อ้วน ขอดูพุงได้ปะ <coughs> เป็นอะไรอ่ะ อื้อเหรอ เป็นอะไร หนูแค่อื้อ โอ้โห หนูแค่อื้อทุกคนค่ะ กำลังอื้ออยู่นะคะ จริงปะเนี่ย หน้านิ่งๆอย่างนี้ชัวร์เลยอ่ะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย <laughs> สวัสดีครับ เปลี่ยนมุม น้องบอสเข้าโรงเรียนเทอมหน้าค่ะ ปีหน้า หนูแค่อื้อ <laughs> อยู่โรงเรียนพี่บิงกันนะคะ
เห็นไหมพี่ตาต้าไม่มาด้วยอ่ะ
พี่ดาด้าไม่ว่างลูก พี่ดาด้าต้องดูแลบ้าน สาธารณะไม่ได้
อันนี้
<laughs> ยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลยค่ะ
เหมือนรางรถไฟเลยอ่ะ
อะไรนะลูก
ถูกกระหักถูกกระหักถูกกระ
ไหนมาดูก้นหน่อย ขอดูหน่อย มานี่ก่อน
วันนี้ทำแต่คุณเอ๊ะทำ
บอส
ไอ้หมอ
อันนี้ฝั่งมัธยม อันนู้นฝั่งอนุบาล แล้วก็ประถมอยู่ข้างหลัง วันนี้วันพ่อของอนุบาลค่ะ พรุ่งนี้ของประถมมัธยม โอ้เบลไปนานมากเลยอะ ใช่ค่ะ โรงเรียนพี่บิงค่ะ พี่บอสมานี่ก่อน ขอดมหน่อย อือหือ อือหือ <laughs> พี่บอสอึนะจ๊ะทุกคน <laughs>
แล้วคุณแม่หนูอยากขึ้นลง
หนูอยากขึ้นรถแล้วเหรอ
อยากเข้าลง
เข้าโรงเรียนแล้ว หนูอยากมาเรียนเหรอ
หนูอยากมาเรียนอ่ะ
หนูอยากมาเรียนเราไปหาพ่อเบลกันไหม
ไม่
เดี๋ยวแม่ไปเอาแพมเพิร์สก่อนที่รถ บอสให้พ่อเบลล้างให้เอาไหม ไม่ <laughs> บอสเอ้ย แต่เช้าเลยอ่ะ บางวันก็ก่อนนอน นิ่งอีกแล้วเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรครับ ปะเดี๋ยวไปละ รอพ่อไปหาพ่อกัน ไป ไปหาพ่อเบล
หนูอยากไปหาพ่อแต่หนูอยากนั่งรอ
นี่ไปห้องน้ำก่อนไปล้างก้นก่อนปะเดี๋ยวแม่พาไปล้าง
ก็หนูอยากให้แม่ล้างให้
เดี๋ยวแม่ล้างให้แต่เราก็ต้องไปหาพ่อให้พ่อไปเอาแพมเพิร์สเท่านั้นอะ อุ้ยเด็กๆลงมาแล้วว่าพี่บิงกำลังจะลงมาแล้วทุกคน แล้วบอสก็มาอื้อ พี่บิงจะลงมาแล้ว จริงๆนะเนี่ย กลัวพ่อล้างก้นพ่อไม่เคยล้างเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ แล้วเขาอยู่ฝั่ง ห้องน้ำผู้ชาย
แต่ไม่ห้องน้ำตรงนี้มันต้องมีของฉันน่ะ
อ่ะบอสเข้าไปเรียกพ่อมันเป็นห้องน้ำผู้ชายบอกพ่อเบลเสร็จยัง นู่น เบล เสร็จยัง นานจังเลย บิงลงมาแล้วเนี่ย บอสก็อื้อ พ่อบอกว่าท้องเสียค่ะ
หนูเข้าห้องน้ำเพื่อนหนูแล้ว
อะไรนะบอส
ทำไมพ่อผมไม่ให้หนูเข้าห้องน้ำอ่ะ
พ่อกำลังล้างก้นอยู่ <laughs> พ่อกำลังล้างก้นอยู่ อ่ะ บอส
คุณแม่เก้าอี้อันนี้แตก
ครับ
แต่ไม่มันแตก
สวัสดีค่ะ
คุณแม่อย่าไม่ต้องเอียดเด แต่ไม่ต้องอันนี้แตกเนาะ
เขาหมดอายุแล้วไงลูก เขาใช้งานอย่างหนัก
ถ้าตอนทัดลงมาหรอกแม่
เขาโดนอะไรนะคะ
เขาจะทัดลงมาหรอก
แม่ก็ห่วงพี่บิงอ่ะ
แล้วมันหักหรอกแม่
กาแฟ นี่ครับขี้แตกเอ้ย
อุ้ย
เออ
เอลเดินไปเอาแพมเพิร์สที่รถหน่อยดิ บอสเราบิงก็ลงมาแล้วเนี่ย อันนี้ช่องเธอนะ
แล้วโดนเตือนอีกแล้วเนี่ย
เตือนอะไร พูดว่า
โดนเตือนเนี่ยเดี๋ยวก็ปลิวจนได้อะ บางทีมันเห็นเด็กเห็นอะไรอย่างเงี้ยไง อาจจะลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน